คำสอนของพระพุทธเจ้า การให้เป็นความสุขแท้ การให้หมายถึงการสละสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยใจเมตตา ไม่หวังผลตอบแทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานังธรรมจริยาจะ ญาตกานันจะสังคโห เอตัมมังคลัมมุตตมัง แปลว่า การให้ทาน การประพฤติธรรม และการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอย่างยิ่ง แก่นคำสอน พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เพราะการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ทำให้เกิดความสุข ความสงบ และความเบิกบานในใจ ให้ด้วยใจเมตตา เท่ากับใจสงบ ให้ด้วยความเข้าใจ เท่ากับใจสว่าง ให้โดยไม่หวังผล เท่ากับใจอิสระ รูปแบบของการให้ ให้ทรัพย์ อามิสทาน เช่น การบริจาค ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ให้ธรรมะ ธรรมทาน คือการแบ่งปันข้อคิดดีๆ หรือคำสอน ให้ความเมตตา อภัยทาน คือการให้อภัยต่อผู้ที่ทำผิด ให้แรงใจ กำลังทาน คือการช่วยเหลือ สนับสนุน ให้กำลังใจผู้อื่น ข้อคิดจากธรรมะ การให้ย่อมทำลายความตระหนี่ สุขของผู้ให้ยั่งยืนกว่าสุขของผู้รับ ผู้ให้ย่อมได้รับความสงบจากใจที่เบาและสะอาด สรุปสั้นๆ การให้ไม่ได้ทำให้เราน้อยลง แต่ทำให้ใจเราใหญ่ขึ้น การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือความสุขที่แท้จริง เพราะเป็นสุขที่เกิดจากความบริสุทธิ์ของใจ ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอก